คือหามานานมากนะขาตั้ง MagSafe ที่แปะได้ 2 ด้านแบบเนี้ยแถมยังกางไวมาก แค่แตะพื้นปั๊บกางให้เลย รุ่นเนี้ยเขาพัฒนาจาก Ulanzi MT84 ครับ คือยังคงรูปทรงเป็นแบบเหมือนกระบอกไฟฉายเหมือนเดิมอะซึ่งเอาจริงๆ signature ของการพับออกมาแบบนี้ของ MT84 อะเราก็แปะเป็น MagSafe เหมือนเดิมได้ แต่ที่เพิ่มเติมคือมันแปะ MagSafe ตัวนี้ได้อยากจะติดไฟ MagSafe หรือติดจอหลังอะคือทำได้หมดเลยนะ ดีไซน์หัวแบบนี้มันทำได้หลายอย่าง เราอยากจะเงยมาแบบนี้ก็ใช้เป็นขาตั้งใช้ถ่ายมุมบนย้อนกลับไปทางฝั่งนี้ แล้วเอามาถ่ายมุม top อย่างนี้ก็ได้ อีกจุดที่พัฒนาออกมาได้ดีมากเลยอ่ะคือการที่เขามีปุ่มอยู่ตรงนี้ฮะกระแทกเบาๆแบบนี้มันจะมีสปริงกางขาตั้งออกมาให้เราได้ แถมเขายังมีตัวล็อกตรงนี้ให้เราขาตั้งได้แบบไม่หุบขึ้นง่ายๆด้วยรีโมทที่เขาแถมมาให้อะก็ออกแบบมาใหม่ด้วยนะคือจะต้องดันลงแบบนี้แล้วดึงออกมาเป็นการล็อกให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นเดี๋ยวลองกระแทกให้ดูว่าถ้ากระแทกสักหลายๆครั้งมันจะหลุดไหม แล้วจะทำไงให้มันตกดีอ๋อลองโยนดู ถ้าไม่ได้โยนกระแทกแบบเมื่อกี้โยนไปแล้วกระแทกอ่ะมันก็ไม่หลุดนะเกมสูง 170 เซนแล้วลองดูขาตั้งกับมือถือดิมันจะอยู่ในระดับที่พอดีกับหน้าเกมเลยฮะแต่ที่ชอบที่สุดจริงๆนะคือการพับเก็บของมันฮะแข็งแรงและพับเก็บได้เหลือแค่ข้อศอกส่วนเรื่องน้ำหนักอ่ะส่วนตัวว่ามันน่าจะไม่เกิน2เท่าของ iPhone ฮะก็ยังพกสบายอยู่ถ้าหาขาตั้งมือถือดีๆสักอันน่ะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลงทุนฮะปักพิกัดให้แล้วที่เดิมเลย